มาดูประวัติคร่าวๆของมาดามเดียกันหน่อยนะครับมาดามเดียนะครับเกิดปีพ.ศ. 2528 คุณผู้ชมมาต้องบอกอย่างนี้บังเอิญมากๆนะครับเป็นปีเดียวกันกับคุณตันจิตภัทรละฮะ
ครับ
เกิดปีเดียวกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็อายุ 38 ปีเหมือนกันนะครับสมรสกับนายฉายบุญนาคประธานกรรมการบริหารเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับมีลูกด้วยกัน2คนคือพอใจบุญนาคและพอเพียงบุญนาค มาดามเดียจบปริญญาตรีนะครับคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาและวรรณคดีภาษาอังกฤษนะครับจากธรรมศาสตร์เคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์รุ่นที่ 61 ด้วยเริ่มต้นชีวิตการทำงานครับด้วยการเข้าสู่วงการโบรกเกอร์ก่อนที่จะผันตัวมาทำงานด้านมีเดียผลิตรายการโทรทัศน์นะครับที่ได้รับสัมปทานจากช่อง 5 แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท Spring New Corporation จำกัดและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท News Network Corporation จำกัดมหาชนในปีพ.ศ. 2559 ก็ขายหลักทรัพย์นี้นะครับในจำนวน 3.18% ของสิทธิ์ออกเสียง มาดามเดียเนี่ยยังเคยเข้าสู่วงการกีฬาเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นนะครับในปี 2559 ครับได้รับแต่งตั้งจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้เป็นผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับจากนั้นปี 60 ก็ทำหน้าที่ผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในการแข่งขันฟุตบอลซีเกม 2017 ที่มาเลเซียด้วยและปีนั้นประเทศไทยก็ได้แชมป์ด้วยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเธอเป็นแฟนของหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ แล้วก็ 8 กันยายนปี 60 นะครับมาดามเดียเนี่ยยุติการทำทีมฟุตบอลนะครับ 16 พฤศจิกายนปี 61 ครับมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและก็ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อหลังจากที่มีการเลือกตั้งซ่อมเขตเลือกตั้งที่ 8 เชียงใหม่ตอนนั้นเธอได้คะแนนมานะครับ 27,861 คะแนนและคนที่ได้คะแนนมากมาที่สุดเป็นสสที่มีคะแนนเยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือแม่ศรีนวล
ใช่ครับ
แล้วก็ในการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยที่ได้มาเป็นบัญชีรายชื่ออย่างที่บอกนะความบังเอิญหนึ่งคืออายุเท่ากันเกิดปีเดียวกันความบังเอิญ2ได้มาเป็นสสบัญชีรายชื่อพร้อมๆกันกับคุณตันจิตภัทรในฝั่งประชาธิปัตย์
ครับเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยได้คะแนนมาเพิ่มก็เลยทำให้เนี่ยได้สสบัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะฮะก็คือคุณตันนั่นแหละ
ตอนนั้นก็ติดแฮชแท็กกันว่าตัน 1,700
เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยได้คะแนนมา 1,700 กว่าคะแนนแต่ว่ามารวมกับคะแนนเดิมเศษเดิมที่มีอยู่ไงก็เลยได้บัญชีรายชื่อเพิ่มมาอีกคนหนึ่งทางด้านพลังประชารัฐก็ได้มาดามเดียนี่แหละเข้ามา ก็มาพร้อมกัน
ดวงมันมาด้วยกันนะเนี่ย
เป็นสสรุ่นเดียวกัน
แล้วพอย้ายมาอยู่พรรคเดียวกันด้วยเนี่ยโอ้โห
ครับ นะฮะนี่แหละก็เลยทำให้นะเขาบอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็น่าจับตาดูซึ่งมาดามเดียเนี่ยพอเข้ามาอย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านคุณองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์กทมเนี่ยแถลงถึงการเตรียมการเลือกตั้งสสกทมนะครับสสทั้งหมดเนี่ยโดยแถลงกันไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี65นะ
ครับ
ปีที่แล้ว บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อจะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการมอบหมายเนี่ยให้คนเนี่ยที่มาร่วมทำงานเนี่ยสองคนด้วยกันสองคนหลักๆเนี่ยฮะซ้ายขวาของคุณองอาจนะครับ ก็คือทางด้านในส่วนของดร.เอกับทางด้านมาดามเดียนะครับในกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยคณะกรรมการยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์เตรียมความพร้อมเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็มอบหมายสองคนนี้ในการเดินหน้า นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าการเดินหน้านั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยครับทั้งดร.เอและก็มาดามเดียนั้นเนี่ยอยู่ในหน้าสื่อเนี่ยแทบจะทุกวัน
ครับ
ไม่ต้องอะไรเยอะหรอกครับเมื่อวานนี้ก็มีนะ
ใช่ครับเมื่อวานนี้นะครับ27 มีนาคมเนี่ยนะฮะก็ ทาง คุณองอาจคล้ามไพบูลย์นะฮะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่รับผิดชอบพื้นที่กทมนะครับก็ได้พูดถึง นิดาโพลด้วยนะครับที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังตามหลังพรรคการเมืองอื่นก็บอกว่ายอมรับนะครับจะฟังเสียงสะท้อนจากประชาชน คนกทมผ่านการทำโพลเพื่อการนำข้อมูลเนี่ยมาเป็นประโยชน์ในการทำให้เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับว่ากระแสตอบรับจากชาวบ้านในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเพิ่มขึ้นพรรคประชาธิปัตย์จะได้รับโอกาสมารับใช้กทมต่อไปอย่างแน่นอน นี่ฮะขณะที่ผู้สมัครของประชาธิปัตย์เองก็เร่งลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับนโยบายพรรคที่ตอบโจทย์กทมก็จะไปเสนอให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยได้รับรู้ถึงเนื้อหาสาระ
ในขณะที่วันนี้เขามีความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้เนี่ยที่ตลาดวงเวียนใหญ่มาดามเดียนะครับวทัญญาบุญนาคประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยคุณสิริภาอินทรวิเชียรนะครับว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตคลองสานธนบุรีราชบูรณะลงพื้นที่ตลาดวงเวียนใหญ่เขตคลองสานก็ไปพบปะแม่ค้าประชาชนนี่ฮะ ทางด้าน วัฒนยานั้นเนี่ยครับคุณวัฒนยาบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้เนี่ยได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะแฟนคลับของประชาธิปัตย์ที่ยังคงเหนียวแน่นโดยเฉพาะพื้นที่เขตคลองสานที่มีสกของพรรคที่เป็นตัวแทนลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องมีความเข้าใจและก็เข้าถึงพื้นที่เธอบอกนะครับว่าส่วนกรณีที่มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้สมัครนั้นไม่รู้สึกกังวลเชื่อมั่นว่าการทำงานของประชาธิปัตย์มีการทำงานเป็นทีมและในส่วนของกทมนั้นไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ตามก็เปรียบเสมือนเขตเดียวกันเนื่องจากผู้คนในกทมมีการเคลื่อนไหวในเขตต่างๆอยู่ตลอดเวลา พื้นที่ฝั่งธนนั้นเป็นพื้นที่ความเข้มแข็งของพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดจนกระทั่งเลือกตั้งปี62ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์พลิกล็อกทางการเมืองแต่อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เราลงพื้นที่เรายังสามารถสัมผัสได้ถึงเสียงตอบรับที่เข้มแข็งเสียงตอบรับที่ดีโดยเฉพาะแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์นี่ เมื่อเช้าเธอก็ไปหาเสียงที่วงเวียนใหญ่
ก็คงหวังจะทวงเก้าอี้คืนนะฮะ
นะครับ ครับ ก็คือนี่ให้เห็นบทบาทว่าเธอนั้นเนี่ยมีบทบาทนะเธอ
ตลอด
ตลอดเวลาทุกวันเสียด้วยซ้ำ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากคุณจิตภัทรกฤษดากรที่อยู่กับพรรคมา13 ปีวันนี้บทบาทของเธอนั้นหายไป เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เธอนั้นต้องมาเขียนระบายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็แทนที่อ่านมองในมุมว่าแทนที่พื้นที่กทมเนี่ยคุณตันน่าจะได้ช่วยลงพื้นที่
ครับ
หาเสียงบ้างแต่ว่าเราไม่เห็นข่าวเธอเลย